สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมอสุราเช่นเคยครับ วันนี้เราจะพามารีวิว map สุสานกษัตริย์ครับ map สุสานกษัตริย์เนี่ยจะอยู่ที่เมืองอัปลาฮานครแห่งทรายครับ ก็ พอมาถึงที่เมืองเนี่ยให้เราไปที่กอบลินแล้วก็ ไปที่ warp ต่อ ทีนี้ map สุสานกษัตริย์เนี่ยทำอะไรได้บ้าง map สุสานกษัตริย์เราเนี่ยจะใช้สำหรับการ เวลทักษะฝึกฝน C3 หาของใช้สำหรับเรียน skill ทักษะฝึกฝนก็คือเฉาก๊วย ที่ drop จากโปโกะครับ แล้วก็ 3 เป็น quest ที่ได้เงิน 100,000 บิลล่าต่อ 1 รอบ quest นี้ก็จะให้เราไปทำการฆ่าโปโกะครับ เพื่อเอาผ้าพันแผลของมัน มาจำนวน 30 อัน ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเราจะมาเวลหรือมาหาของเนี่ย เราควรจะรับ quest นี้ตลอดครับ พอเรามาถึงแล้วเนี่ยให้เราไปที่ Academy ครับ Academy จะอยู่ในห้องนี้ครับ พอมาถึงแล้วเนี่ยให้คุยกับเขาแล้วก็ทำการบันทึกการเดินทางก่อน เพื่อความสะดวกในการเดินทาง ไปกลับนะครับ มาถึงแล้วพอเราไปบันทึกจุด save แล้วเนี่ยก็กลับมารับ quest ที่ทหารก่อนที่จะลงครับ พอคุยกับเขาเนี่ยเขาจะ dialogue มันจะไม่ใช่แบบตะกี้นะครับ อันนี้พอดี ผมเคยรับไปแล้ว ก็ พอรับ quest ปุ๊บเนี่ยเราให้มาดู quest เขาจะให้เราไป ล่าโปโกะจำนวน ไม่ใช่ล่าโปโกะให้ไปตีโปโกะเพื่อล่าผ้าพันแผลจำนวน 30 ชิ้น พอรับ quest แล้วปุ๊บเนี่ยให้เราไปคุยกับกอบบินแล้วก็ไปที่สุสานได้เลย ก็ quest นี้ครับผมแนะนำว่าควรจะมีเลเวลที่สูงขึ้นหน่อย หรือว่า จุติ1ขึ้นไปเนี่ยค่อยมาก็ได้ครับ ก็ map นี้จะมีตัวที่ต้องระวังเนี่ยก็คือจะเป็นนินนิน นินนินก็จะเป็นตัวนี้ครับคล้ายๆแมงป่อง เขาจะถ้าเราฆ่าแล้วเขาไม่ตายในทีเดียวเนี่ย เขาจะหายตัวแล้วก็มา เหมือนใช้ skill แทงข้างหลัง ถ้าติดคีเนี่ยเราอาจจะตายได้เลยเนี่ยครับอย่างตะกี้เนี่ย พอเรายิงเขาไม่ตายปุ๊บเขาก็จะเป็นหมอกแล้วก็หายตัวมา อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อันนี้โปโกะเป็นตัวหลักที่เราจะมาหา ตัวนี้ก็จะ drop นี่ drop มาแล้วผ้าพันแผล ตัวนี้เขาจะ drop เฉาก๊วยด้วยนี่ข้างบน ก็แนะนำว่าให้มาถ้าใครที่จะมาหาเฉาก๊วยเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาหลังช่วงหลังกิจกรรมที่มี drop คูณ2โอเคต่อไปแล้วก็ ตีไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมจะดูเดินให้ดูว่าควรเดินยังไง พอเข้า map มาแล้วปุ๊บเนี่ยให้เดินตีมอนตามทางมาเลย แล้วถ้าด้านบนตรงนี้ครับมีโปโกะเยอะก็ให้ขึ้นไปตี แต่ถ้ามีไม่เยอะก็เดินลงมาเลย เราก็ตีตามลายทางไปได้เลยครับ ก็ใครที่จะมาฝึกทักษะฝึกฝนเนี่ยอย่าลืม ที่จะ กดฝึกก่อนนะครับ เนี่ยฮะกดฝึกตรงนี้ ถ้าเราลืมกดฝึกเนี่ยเราจะวิ่งฟรีเลย โอเคนี่ผมไม่ได้มาฝึกอะไรครับเพราะว่าเต็มไปแล้ว ถ้าใครที่มาโซโล่เนี่ยก็แนะนำว่าให้อยู่ map นี้ก็พอ เพราะว่าเราจะสะดวกต่อการ เดินการส่ง quest ก็ผ้าพันแผลโบราณนี่ก็ drop ไม่ยากนะครับ ตีตัว2ตัวเนี่ยก็ drop แล้ว step การเดินเนี่ยให้เดินตามผมเลยนะครับ มันจะเดินคุมทั่ว map เลย monster เดินรอบ2เนี่ยจะเห็นชัดเจนขึ้นว่า มันจะหนากลุ่มขึ้นถ้าเดินตามผมนะ โอเคเนี่ยได้11ละแป๊บเดียว ไม่ถึง2นาทีครับ ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เร็วมากครับ คือส่วนใหญ่ถ้าเดินครบรอบหนึ่งเนี่ยตามผมนะครับก็จะได้ผ้าพันแผลที่30พอดี ถ้าเป็นมือใหม่ก็ แนะนำว่าให้เวลสัก90น่าจะพอไหวครับ ก็อยู่ที่อาชีพด้วย ถ้าเป็น sharp เนี่ยผมคิดว่าน่าจะสบายๆเลย โอเคเนี่ยครับครบแล้ว คือถ้าเรายังไม่ครบเนี่ยเราให้เราค่อยขึ้นไปชั้น2ครับ ชั้น2หรือชั้น3เนี่ยจะเป็น map ที่เหมาะสำหรับการเก็บเลเวล C3 แบบเป็นปาร์ตี้ แต่ถ้าเรามาคนเดียวเนี่ยอยู่แค่ชั้น1ก็พอครับ พอเราเดินมาสุดนี่ปุ๊บ quest เราเสร็จพอดีเนาะ ให้เรากดใบวาวครับเพราะว่าเรา save ไว้แล้ว โอเคกลับมาแล้ว เนี่ยใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีเลย ก็ได้ครบแล้ว 100,000 บิลล่า นี่ครับ พอส่ง quest แล้วปุ๊บเราก็จะได้รับเงิน 100,000 บิลล่า ก็พอเรากดส่งแล้วเนี่ยไม่ต้องกดรับต่อเพราะว่าเขาจะให้เราหาเรื่อยๆเลย อันนี้ เสร็จปุ๊บให้เราเข้าไปต่อครับอันนี้จะเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวเราดูก่อนว่านี่เฉาก๊วยที่เราได้มา ประมาณ30อันเพราะว่าผมมีก่อนอยู่แล้ว30อันเนี่ยอันละหมื่นก็ได้ประมาณ 30,000 บิลล่า ก็ในเวลาประมาณ 3-5 นาทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบดูทีว่าเดิน1รอบเท่าไหร่เพราะว่า ตะกี้ monster ยังไม่เข้าที่ตอนเนี้ย ถ้าเราเดินสุดแล้วเนี่ย monster จะรีแล้ว ก็จะเข้าที่ขึ้น ลุยกันเลย โอเคเนี่ยมอนด้านหน้าก็จะเริ่มเกิดครับ ของที่ผมใช้ก็เป็นของไม่ได้แบบเวอร์วังอะไรครับ ของธรรมดา3นาที10วิแล้วครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ถ้า ได้ผ้าพันแผลครบก่อนเนี่ย อย่างน้อยสุดนะครับ ควรจะเดินมาเคลียร์ monster ที่ห้องนี้ก่อน แล้วค่อยออก แต่ถ้าใครไม่รีบเนี่ยให้เคลียร์ให้หมด map เลยครับ เพราะว่า monster เนี่ยจะได้เกิดไปอยู่ข้างหน้า เราจะได้ไม่ต้องเดินเข้ามาลึก ก็สรุปแล้วใช้เวลาไปประมาณ 3 นาทีนิดๆครับ ต่อ 100,000 บิลล่า อันนี้ยังไม่รวมโบนัสที่เราจะได้มาอย่างเช่นเฉาก๊วยหรือว่า EP ของ C3 ก็บัฟกลับครับ ครับ map นี้ก็เป็น อีก map หนึ่งที่ดีครับ ที่ใช้สำหรับการหาเงิน ก็จากการทดสอบตะกี้ก็ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนิดๆ ก็บางคนก็อาจจะ 5 นาทีต่อ 100,000 บิลล่า ถ้ายังไม่จุติเนี่ยขอแนะนำว่า 90 ขึ้นจะดีกว่า เพราะว่า monster เนี่ยอาจจะมารุมเราเยอะหน่อย ก็ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อยากจะหาเงินใช้ซื้อยาซื้อ พวกของใช้ง่ายๆครับ ก็มาทำ quest นี้ได้ ก็ตีไปถ้าสำหรับตัวผมเองก็ ถ้าครบ 30 นาทีเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ประมาณ 1 ล้านบิลล่าที่ได้จาก quest แล้วก็ยังไม่รวมเฉาก๊วยที่เราจะได้เก็บไว้สำหรับ ทำ skill C3 หรือว่าเอาไปขายก็ได้ครับ อย่างราคาเฉาก๊วยเนี่ย ผมคิดว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราเก็บได้กันประมาณ 200ถึง300 อันเลยทีเดียว ถ้ามีคูณ 2 ของกิจกรรมก็ ดีเข้าไปครับ ก็จะได้ประมาณ 400ถึง600 เลย แล้วก็ถ้าเราเอาไปขายได้เนี่ยครับ ก็ต่ำๆชิ้นหนึ่ง10,000ไงครับ ถ้าเรามี 300 ชิ้นเนี่ยเราก็ได้แล้ว 3 ล้านบิลล่า แล้วก็รวมกับ quest ที่เราทำไป 10 รอบ รอบละประมาณ 3 นาทีอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น 4 ล้านแล้ว ก็คิดว่ามันเป็นการหาเงินที่ค่อนข้างง่ายครับสำหรับมือใหม่ที่ ของอาจจะไม่ต้องใช้เยอะก็ เลเวลก็ประมาณขอสัก80ถึง90 ขึ้นไปก็ น่าจะโอเคละ หรือจุติแล้วเนี่ยยิ่งดีครับ ก็จะง่ายสำหรับการเก็บเลเวล C3 หรือว่าการหาของใน สุสาน ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ